ลองดูขอท่านี้ปิดท้ายไปไป
Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และส่งเสียงดังกับบิวกิ้น เย้ น่ารักนะฮะแล้วก็หล่อมาก เสียงอยู่ไหนฮะส่งเสียงกับบิวกิ้นหน่อยแล้ว บิวกิ้นพุฒิพงศ์เย้
วันนี้มีเพลงมาฝากนะครับ ถ้าลองได้ช่วยหน่อย
ชอบเธอ ยิ่งเห็นดูน่ารักเกิน ไป รักนะ รักเธอ ที่รอขนาดนี้ น่ารักดีไป สงสัยจะมีคนอื่นรักไอ้ดี Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้รักนะ รักเธอ ที่รอขนาดนี้ น่า ข้างบนเป็นไงบ้างข้างบน มันจะถูกล้มทันที โอ้จริงดูยิ่งรักนะพร้อมกันพร้อมกันเอาดูดูดู One more time do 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 สวัสดีเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ขอมองตาขอมองตาหน่อย ไม่มีใครกระพริบตาเลยเหรอเนี่ย เรามากระพริบตากันสักหน่อยไหม แบบวิบวิบวับวับ เดี๋ยวจะส่งให้ทุกคนช่วยร้องด้วยนะ ร้องได้ไหมครับเพลงนี้ ไปดัง เส้นผมเธอเปลี่ยว พริ้วจนต้องหยุด พักหายใจ รักนั้นใช่ไหม ตาเธอกระพริบปิ๊บปิ๊บวับวับ ให้เสียงรักดังไปถึงเธอ อยากจะก๊อกก๊อกก๊อกประตูห้องหัวใจ เปิด ทางเซ็นทรัลเวิลด์ ขอบคุณครั
เย้
บ
สวัสดีครับบิวกิ้นด้วยโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิบวิบวับวับกันทั้งเซ็นทรัลเวิลด์ไปเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ อ่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะบิวกิ้น
เช่นกันครับ
อ๋อนะครับแม่แล้ววันนี้เป็นไงบ้างหล่อไหมฮะ น่ารักไหม ลุควันนี้หล่อมากเลยจริงๆแต่แต่อย่างลุคแบบมัดผมเล่นน้ำก็หล่อนะ
โอ้ยขอบคุณครับพี่ เฮ้ย
เออ
นี่อินเทรนด์เหมือนกันแล้วเนี่ย
แน่นอน
โอ้โห ข่าวด่วนจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ย
<laughs> จริงจริงจริงอ่ะแต่ก็หล่อขนาดนี้ก็สมกับนักแสดงนำชายแห่งปีไหม
โอ้โห
อ๋อ ใช่ไหมฮะ
โอ้มีอีกหลายคนเก่งๆนะพี่
ยินดีด้วยยินดีด้วยแต่คุณก็เก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
นะครับอ่ะดังนั้นนะครับวันนี้นอกจากที่จะร้องเพลงให้ฟังแล้วเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยด้วยแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้บิวกิ้นทักทายแฟนๆทุกคนนิดหนึ่งเพราะวันนี้โอ้โหทุกชั้นเลยนะฮะเชิญฮะ
ครับ ครับก็
เอาแบบทั่วถึงนะครับ
ครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็ สวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับ
ครับโอ้โห คณะผู้บริหารเนาะอ๋อโอเคฮะ
ครับผม ครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม ดีใจที่เจอทุกคนวันนี้ครับ
โอเค อ่ะดังนั้นทักทายกันเรียบร้อย วันนี้เรามีกิจกรรมหนึ่งบิวกิ้นนั่นก็คือเซ็นทรัลเวิลด์มีการเปิดโอกาสให้กับท่านที่สนใจ
ครับ อะไรครับพี่
เรียกว่าส่งคำถามเข้ามาร่วมสนุกผ่านโซเชียลมีเดียของเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ ครับ
แล้วเขามีการคัดเลือก select คำถามมาด้วย ห้าคำถามด้วยกันฮะ
อืม ครับผม
ที่จะมาถามบิวกิ้น
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวบิวกิ้นต้องตอบกันตรงนี้เลยเนาะเพื่อที่จะแบบให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันได้ดึง
ได้ครับ
โอเคดังนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มศาสตร์ไม่ใช่ศาสตร์นะล้วน
inner ใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
inner ล้วนๆ โอเคอ่ะดังนั้นวันนี้พร้อมไหมครับบิวกิ้น
พร้อมเลยครับ
ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามที่หนึ่งกันเลยมาฮะเดี๋ยวขึ้นจอด้วยโอเคเดี๋ยวเรามีแปลด้วยนะสำหรับ
ครับ เหมือนเราอยู่ในรายการอะไรสักอย่างเลยน่าจะมาเซ็นทรัลเวิลด์ทุกวันเลยครับ
ใช่ โอ้มาทำอะไรที่เซ็นทรัลเวิลด์ฮะ
โอ้โหพี่มันกว้างใหญ่มีตั้งหลายโซนหลายทิศจะดูหนังก็ได้จะช้อปปิ้งกินข้าวซื้อของมีตั้งหลายโซน
ใช่ อืม ครับ
วันนี้จะมาซื้อแบบซื้อคงซื้อครีมซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรมันก็มีทุกอย่างสามสามอาทิตย์ที่ผมเดินยังไม่ทั่วเลยมั้งเนี่ย
เออ เนาะ โอ้โหยังไม่พอเลยเนาะ
ยังไม่พอมันไม่มีพอหรอกมันเดินได้เรื่อยๆ
เออ เดินได้เรื่อยๆมาแล้วก็มาได้อีกใช่ไหมอ่ะอย่างคำถามที่สองครับมาเลย
ฮะ มาได้อีกครับ ครับ
คำถามที่สองครับเรามีเม่นที่แต่งเพลงในซองแดงแต่งผีจนทำให้คนเนี่ยโอ้ยพากันวิบวิบวับวับเนาะกระพริบตากันแบบโอ้โหทั่วทุกพื้นที่เลยจุบุจุบุกันด้วยเพราะฉะนั้นอยากรู้ครับว่าเราจะมีโอกาสได้ฟังเพลงบิวกิ้นที่แต่งขึ้นเองบ้างไหมและจะเป็นเรื่องราวแนวเพลงแบบไหนบ้าง
ครับ โอ้โหนี่คำถามจริงจัง
เออจริงจังเลย
เอ่อจริงๆผมก็พยายามอยู่เรื่อยๆนะครับพยายามแต่งเพลงอยู่เรื่อยๆ
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่ามันยังมันยังมันยังไม่ดีพอพี่
หรอจริงหรอ
มันยังไม่ดีพอใช่ครับ
แต่ทุกทุกเพลงที่ปล่อยมามันดีพอหมดเลยนะพี่อาร์ตว่า
ใช่ครับผมไม่ได้แต่งฮะ
เรา
คนอื่นแต่งฮะ
โอเค
ผมแต่งมันยังไม่พอ
เข้าใจ เข้าใจไม่แต่คุณก็ต้องมีส่วนร่วมไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการให้ input อะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่าเรื่องวาง
อ๋อ
ref แล้วก็
อืม
วางฟังก์ชันเพลงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคนที่แบบจรดปากกาเขียนเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยครับโปรดิวเซอร์
ครับ อืม อ๋อ
ฮะ
อ่ะแล้วอย่างเพลงนี้อย่างเพลงนี้รักแรกพบนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือโอ้โหกลายเป็นแบบ mass มากนะแล้วคนชอบมากเลยกระพริบตาวิบวิบวับวับเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะเพลงนี้มันมันมันก็สื่อตามนี่เนาะจากภาพยนตร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะประกอบซองแดงแต่งผี
ใช่จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงเป็นเพลงที่แต่งมาเพื่อฟังก์ชันของของภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีเป็นเพลงที่ตัวละครเม่นเนี่ยแต่งให้ให้คนที่เขาชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอผมเอามาปล่อยจริงๆก็มา
อ่า ครับ อืม
arrange ใหม่ให้มันเป็นโซลอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็กลายเป็นแบบคนชื่นชอบ
เออ
ขึ้นมา
ชอบไหมครับทุกคนชอบไหมเนาะก็คือกระพริบตาวิบวิบวับวับแบบดูจับใจกันทุกคนเลย
ฮะ ครับ
เนาะอยากจะแบบก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหัวใจบิวกิ้นเข้าไปเลย
ครับผม
เออนะครับอ่ะลองดู
ไป
โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอฮะสักหนึ่งสองสามดีไหม
ฮะ ได้ครับหนึ่งสองสาม อ่า บางคนขยับปากเฉยๆนะครับ จับได้นะฮะ แซวเล่นแซวเล่นครับ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหปรบมือกับตัวเองด้วยครับทุกคนโอ้โหเก่งมากเลย
ขอบคุณครับ
เออเห็นไหมบอกแล้วว่าดังจริง ในเรื่องในเรื่อง
ในหนังในหนัง
ในหนังในหนัง
ในหนังครับใช่
อ่ะพูดถึงมันเชื่อมโยงมาถึง wedding concert ไง
ครับใช่
เอ
ใช่ครับใช่ฮะ
อจะโยงเข้าตรงนี้
โอเคฮะ
โอเค คุณรบกวนแปลมุกเป็นฝั่งเป็นฝาด้วยนะฮะ
ฮะเป็นฝั่งเป็นฝาภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
โอเคอันนี้มันมี เออ อะไรฮะอ่า east wall อะไรสักอย่างนะฮะ เป็นฝั่งเป็นฝา ไม่ใช่ฝาผนังเนาะโอเค
B side B list อย่างเงี้ยเหรอเป็นฝั่ง
อ่ะเชิญนะเชิญนะ
อย่าไป
And, and this year is the year of singing, and uh, for special, the performance is a lot is still um, available.
เถียงเรา
But uh, if you internet, you can contact our Billkin and P P as well.
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่กดบัตรเรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันได้คอนเสิร์ตนี้
ครับ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีนาเปิดยังเปิดที่โจทย์ยังอ่ะยังเหรอยังเหรอ
เปิดเปิดเปิดจำหน่ายแล้วครับ
เปิดยังเปิดยัง
เปิดวันที่
ยังโหยังเลย
หนึ่งครับ
อ่าวันที่หนึ่งเนาะก็เตรียมตัวเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวไปสนุกกันเพราะว่านี่
ครับ ครับ
best partner เขาก็เตรียมตัวแล้วนะฮะชุดยาว สิบแปด เมตรเลยนะฮะ
อันนั้น
เห็นเขาว่าอย่างนั้น
มุกมุกหนูโบเข็มอะไรต้องไปเนาะสิบแปดเมตร
เห็นเขาว่าอย่างนั้น
ฮะ
นะฮะโอเคก็เดี๋ยวรอติดคุณ create กันคุณคิดก่อนได้ยังได้ยัง
จดกันเลยนะ เอาให้แบบโป๊ะโป๊ะปังๆขอฟังเพลงก่อนได้ไหมขอฟังเพลงก่อนได้ไหม
โป๊ะโป๊ะปังปัง อ้าวเหรออ่ะเดี๋ยวขอขอ music ก่อนขอ music ก่อนเขาจะได้นึกออก beat ประมาณไหนอ้าวโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
อ่าโอเคพร้อมไหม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 
กดดันเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> โอเค
อ่ะ ลองดูลองดูครับ ลองดูครับ
มาถ้าพร้อมแล้ว music มาอ่า
แล้วให้ผมชอบให้ผมเต้นเหลือเกิน
เฮ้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 ไปไปไป
เฮ้ย กดดันอะพี่ช่วยผมหน่อยดิ
พวกพี่อาร์ตด้วยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวผมส่งให้พี่ก่อน
เหรอเฮ้ย
อ่ะขอบคุณครับ
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
แต่กี้พี่เหมือนโดนตีตีเข้าล่างเลยนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมเต้นตามพี่ดีกว่า
จริงเหรอ
พี่ไปก่อน
ส่งจูบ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 
อะไรนะ จู เออเออเฮ้ย
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเร็วเร็ว
ยากไปป่ะพี่
ได้อยู่ลองดูขอท่านี้ปิดท้ายไปไปไป
จริงเหรอ เหมือนปะ
ไป โอเคเราไปกับบิวกิ้นด้วยกัน
เฮ้ยขอบคุณครับ
มันได้นะได้อยู่
โอ้ยให้ผมเต้นเลยปกติผมไม่ค่อยเต้นเลยเนี่ย
ได้นะ จริงเหรอ
แล้วผมเต้นเลยคิดมาแค่ตาไงมันจะได้แบบง่ายๆ
หรอ
ใช่
เออแต่ก็ถือว่าโอเคไหมน่ารักไหมน่ารักไหมน่ารัก
พอได้ไหม
พอได้เออไม่แต่จริงท่านี้มันต้องมันต้อง
อันนี้อันนี้คือท่าเจ็บขาเลยนะเนี่ย
มันต้องกว้างกว่านี้นะฮะนี่กำลังฮิตนะ
สอนสอนผมหน่อยได้ไหม
เอามาลองดูนะฮะมันต้องโอ้พี่อาร์ตก็ไม่เคยเต้นด้วยเนี่ย
อะยังไงยังไง โอเค
เอาเอาเท้าเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางเนาะเราก็ใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ เนี่ยเหรอ
บิวกิ้นบิวกิ้นต้องต้องกางขากว้างๆหน่อยอ่าเนี่ยตรงกลางตรงกลางเลยตรงกลางเลย
อ่า เนี่ยเหรอ
ใช่ฮะ
แล้วไงฮะ
แล้วก็อันเนี้ยขาซ้ายยึดไว้นะยึดไว้แล้วก็เนี่ย
ขาซ้ายยืดไว้ ทำไมมันไม่เหมือนวะ
บิวกิ้นต้องกางขากว้างหน่อยฮะอ่าฮะลองดู
อย่างนี้เหรอ
ใช่ฮะกว้างๆเลยไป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 อ่าโอเค
ให้ผมทำอย่างอื่นแทนได้ไหม
โอ้ยโอเคเลยนะอาสนใจกับบิวกิ้นหน่อยแล้ว
ฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละครับก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับไหนจะถ่ายนะครับยกมือนิดนึงเนาะจะได้โฟกัสได้ถูกต้องนะครับสำหรับศิลปินโปรเจกต์ห้าสิบสองนะครับวันนี้ก็จะเจอกับลีโซครับแล้วก็มีแองเจิลและแองจี้นะครับน้องเปรมน้องตุญญาน้องแป้งซ่าและศิลปินจาก วี เด กับวง i Light ด้วยนะครับผมรวมถึงมีการแสดงรำไทยเดิมครับร้องเพลงไทยประยุกต์แฟชั่นโชว์ผ้าลายดอกและผ้าขาวม้าการแสดงกลองสะบัดชัยแล้วก็พลาดไม่ได้กับการแสดงสืบสานตำนานศิลป์โขนจากสถาบันชั้นนำนะครับอ่าเชิญเลยครับโบกไม้โบกมือด้วยนะบิวดีโอนะครับน้องบิวกินว้าวโอเคอ่ะกล้องไหนต่อบอกได้เลยอ่าน่ารักมากโอเคสวัสดีกับบิวกินด้วยขอบคุณนะครับ